เรื่องท่องเที่ยวก็จะเป็นพระเอกในปีหน้าคู่ไปกับในเรื่องของการส่งออก ส่งออกอาจจะมีประเด็นนิดนึงแต่ปีหน้านั้นก็อาจจะลดลงบ้างก็น่าจะอยู่ประมาณ 2% เหตุที่ 2% นั้นก็เพราะว่าปีนี้โตมากปีหน้านั้นในแง่ปริมาณนั้นอาจจะโตไม่มากเพราะตัวสุดท้ายที่จะเป็นแรงส่งที่สำคัญเนี่ยในปีหน้าก็คือการลงทุน มีหลายโครงการที่ชะลอตัวในปี 63-64 ก็จะต้องเริ่มกลับเข้ามาเร่ง เพราะฉะนั้นประเด็นที่เรียนว่าตัวที่จะเป็นแรงส่งในปีหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเราคงต้องไปเร่งรัดในเรื่องของโครงการลงทุนคำถามว่าโครงการลงทุนอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนของเรานั้นมีทั้งของภาคราชการกับของภาครัฐวิสาหกิจ แล้วก็มีโครงการใหญ่ที่สำคัญก็คือโครงการของ EEC
ในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยเผชิญกับสถานการณ์โควิด-19 จนเศรษฐกิจติดลบในปี 2563 ขณะที่ในปี 2564 ต่อเนื่องมาในปี 2565 เศรษฐกิจนั้นมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังคงฟื้นตัวช้าเพราะเจอเงินเฟ้อพุ่งค่าครองชีพสูง ขณะที่ในปี 2566 ที่มีคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวถึงขั้นถดถอย ดังนั้นเศรษฐกิจไทยอาจจะหวังพึ่งเพียงแค่เรื่องของการท่องเที่ยวและส่งออกคงไม่ได้ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เห็นว่าควรเร่งรัดการลงทุน เพื่อเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
โครงการที่มีความสำคัญต่ออนาคตของประเทศไทยก็คือโครงการทางด้านคมนาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโครงข่ายถนนหนทาง โครงข่ายที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการก่อสร้างถนนนั้นไปสู่ในเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟ ภาคการพัฒนาทางด้านรถไฟนั้นก็มีโครงการอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งสายที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของสายสีชมพูกับสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็มีกำหนดการที่จะเปิดให้ทดลองวิ่งในปีหน้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในโครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนั้นส่วนหนึ่งนะครับที่อนุมัติไปแล้วและอยู่ในระหว่างการประมูลนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรัดในช่วงต่อไปก็จะเป็นแรงส่งที่สำคัญ ส่วนรถไฟอีกประเภทหนึ่งคือรถไฟระหว่างเมืองก็จะเป็นรถไฟทางคู่ ก็มีโครงการหลายโครงการที่รัฐบาลได้อนุมัติไปแล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นโครงการใหญ่ก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งก็จะมี2เส้นทางหลักๆ เส้นทางหนึ่งก็เป็นรถไฟกรุงเทพโคราชนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็เป็นรถไฟเชื่อม3สนามบิน
สำหรับโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อต่อยอดการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ซึ่งโครงการ EEC มุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่ 3 จังหวัดในภาคตะวันออก ได้แก่ระยอง ชลบุรี และฉะเชิงเทรา
จะมีโครงการหนึ่งที่คิดว่าเป็นความหวังของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่จะเรียกว่าเป็นก้าวกระโดดของการพัฒนาก็คือเรื่องของ EEC EEC นั้นตะกี้พูดไปเรื่องของรถไฟเชื่อม3สนามบินนั้นเป็นหนึ่งในโครงการในเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลนะครับอันที่2เรื่องสนามบินอู่ตะเภาซึ่งก็ได้ภาคเอกชนที่จะรับมาพัฒนาโครงการนี้แล้วนะครับในส่วนนี้ก็คงจะต้องเร่งรัดกันต่อส่วนโครงการที่3นั้นก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ก็เป็นโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3อันนี้ก็ได้ตัวผู้พัฒนาโครงการภาคเอกชนแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือท่าเรือของมาบตาพุดเป็นท่าเรือในเรื่องของท่าเรือสินค้าเหลวนะครับก็เป็นพวกน้ำมันเรื่องแก๊ส LNG ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานของเราเพราะฉะนั้นโครงการเหล่านี้ก็จะเป็นโครงการที่สำคัญในปี 2566 จะต้องมีการเพิ่มสปีดของการพัฒนาขึ้นไปนะครับเรื่องของการก่อสร้างต่างๆนะครับรวมทั้งในเรื่องของการหาแหล่งเงินทุนของภาคเอกชนครับ
นอกจากโครงการทางด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ยังมีโครงการทางด้านอุตสาหกรรม อย่างโมเดลเศรษฐกิจ BCG หรือโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่รัฐบาลขับเคลื่อน เพื่อตอบสนองในเรื่องของนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ
BCG คือเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวก็คือในเรื่องของโครงการที่เราจะพัฒนาในเรื่องของไบโอพลาสติกพลาสติกชีวภาพนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเป้าหมายสำคัญเป็นโครงการธงนำของรัฐบาลอีกโครงการหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นทางด้านการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งเรื่องนี้นั้นมาตรการภาษีก็จะเข้ามาช่วยนะครับภาษีหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาษีสรรพสามิตเพื่อให้ต้นทุนทางด้านการผลิตพลาสติกชีวภาพนั้นมีต้นทุนที่ใกล้เคียงกับต้นทุนจากทางด้านปิโตรเคมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังเดินการอยู่